เอาลงไปน้ำได้บ่เนี่ย
มากระเป๋าพูดอ่ะ
ตัวอ้วนกูด่า
มือตัวใหญ่เราพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาไปเบิงหมา มาเล่นน้ำนองอยู่ฟาร์ม สิพาไปเบิงไอ้ หมาจรไปคลอดลูกอยู่เทิงเขาพี่น้อง ทางขึ้นสั้นสั้นพี่น้องป่านป้าไปหาหน่อไม้ แต่ว่ากะสิเมื่อยคือกันนั่นล่ะเบิ่งทรงละ สูงกว่าป้าหน่อไม้อีก อันนั้นก็อีกซองหนึ่งพี่น้อง นอกบ้าน ANT พี่น้อง ฝากกดติดตามน้ำในเด้อ แต่ว่าตอนนี้ทางขึ้น สั้นมากพี่น้อง เมื่อย
แดก
หมื่น ปาดกะสูงเนาะ
นี่แหละเราก็งง สวัสดีจ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เนื้อทำโก้
สวัสดีจ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ มาเล่นซื่อๆเด้อ
เดี๋ยวน้ำไม่มันหมด
มันมาออกใช่นี่เหรอ
เออมันออกนี่กูเรียกเฮียนผมมา
น้ำบ่มีกินบ่
เฮียนนี่
เฮียนบักกุ้ง
เขายกขึ้นมาให้เด้อพี่น้อง
พูดข้างละ
พาไปเบิ่งหมาจร
ข้าง เอาไปเบิ่ง
ลูกหมาจร บู๊ตัวใหญ่แล้วพี่น้อง
เข้าหรอ
คุณนะ
จับออกมา
มีแต่ตัวเป็นตามก
ผมหน่อยจับออกมา
คุณนะ
ตัวอ้วนกูด่า
มือตัวใหญ่แล้วพี่น้องออกได้จากมือแล้วเนี่ย
จักวะเวลาอาทิตย์ละ เอาตายตาย
เป็นตาสร้างเนาะ
ไม่ตายละ บักเทิกตัวเทิกหาตัว
ตัวเทือกหาตัวพี่น้อง มีทั้งหัวจากตัว
แปด
ไปหาตัวพี่น้องผู้ใดสนใจรับเลี้ยงบ่เบิ่งดู
ก่อน
ขึ้นมาออกไปทั้งเขาพี่น้องเบิง มีแต่ปลา คนอยู่นี่เขาก็สิเอา อาหารมาให้หมาพี่น้อง มาไว้ให้แม่มันกิน
เดี๋ยวมันออกมาลง
ออกมาออกสูงโพด
อุ้ย
<laughs> ตายแล้ว หัวหมูเฮี้ยนบัดนี้
กินนมเก่งเลยนี่ไม่ตัวหลอดหลอดไม่เห็นเหรอเธอ
โอ้ย ฮะ
ตัวหลอดหลอดไม่เห็นเหรอ
2 4 6 2 4 6
แปด
8อยู่บ่นี่
แปด
ตัวหลอดมันอ้วนแล้ว
คุณนาย คือเป็นตาสร้างแท้
อู้กินคือแห้งแท้
ป้าเป็นตาสร้างคัก
เอาเฮียนละเอาเฮียนละ
แม่มันมาทำความสะอาดให้ลูกเลยนี่
จับออกมา ช่องด้วยเนี่ย โอ้สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรเนี่ย หนูไม่รู้ค่ะ หนูไม่มีชื่อค่ะ หนูเป็นหมาป่าค่ะ
หนาวนะ
มื่นตามันไปมื้อนี้
หนูน่ารักมากเลย
มันจะตัวอ้วนวะ
เอียงแน่นมาก
อุ้ย
ฮะ
เสียงเอียงสั้น
มันหูจักฮอดแล่นเข้าไปในเรือนมัน
บ่มีคน ตัวใดบูตัวหลอดๆนี่วะ ตัวนี้บ่
หน้ามันจะแหลมๆ
มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ตัวนี้บ่
มาตัวใดอีกหน่อย
เฮ้ย ก็บอกมั่งกันเนี่ย เอาลงไปน้ำได้บ่เนี่ย
มากระเป๋า
ตึงลงตึงลงตึงลง
มึงเอาลงไปแล้วมึงก็เสียเอากลับขึ้นมาเหรอ
บ่แล้วเลี้ยงได้แล้ว
ว้าย
มาให้หาแม่มันแล้วกัน
พอดีแหละโอ้ตัวนี้คือตาหักแท้มึง เพื่อนนะ
เห็นใหญ่
หน้าเหมือนหมีเลยนี่คือลูกหมีหรือลูกหมาคะ
ลูกหมาน้อย
นี่คือพ่อของมัน นี่คือลูกของมัน
อุ้ยทำไมมี3ตัวดิ
แล้วก็นั่นคือแม่ของมัน
ไปเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้าน เออ ไป แม่
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศ ลูกหมามาลอยคอดลูก อยู่บนเขา อยู่ใกล้สุสานพร้อมได้พี่น้อง อันนี้ก็
ทานเก่ง
หลุมศพพี่น้อง
ทานเก่ง
ผ่านมามีแต่หลุมศพพี่น้อง
เมื่อนตาหมดแล้วนะจ๊ะ
หูจักหมองออกคัก สงสัยเอามาให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เลี้ยงซอย
ไปมุดเขายังหัน อู้เขาหู
เฮาอยู่เทิง
ไปครับ
อันนั้นหมาที่เลี้ยงไว้ แล้วมันก็คือลูกหมาจรของชุดที่แล้ว <laughs>
เหลือตัวหนึ่ง
นี่คือพ่อกับแม่ของมัน ที่ทำการเลี้ยงมันมาตั้งแต่น้อย
โอ้ยหัวหารเฮียฮะ
และก็ชุดนี้จะเป็นชุดต่อไป
ว้าย
<laughs>
ให้อาหารไปให้เราจ้าทุกคน
จากหมาจรที่ย่านคน
เราก็จะลงไปมาเยี่ยม
แต่ก็กลับมาสนิทคนได้เพราะว่าผู้เลี้ยงใจดี
ใจเป็นไงแล้ว
เฮาก็สิเบิ่งบรรยากาศส่ำนี้แล้วเฮาก็จะลงไปพี่น้องเอาอาหารมาให้มันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการลงไป แล้วก็ขึ้นมายังไม่ทันได้เซาเมียเลย แล้วเราก็จะต้องกลับอีกแล้ว ไอ้นี่ก็คือพ่อของมันพ่อหมาจร และนี่ก็คือลูกของมัน <laughs> ดื้อคักพี่น้อง
โอ้ยคุ้งเอ้ย
แม่จ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ไป เอ้ยมาลงไปมั่ง
ล่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่บัดนี้เอา คุณเธอมาตีนถีบฉันทำไมเนี่ย
ลงไป ลงไปลูก
น้ำน้ำ
ลงไป
น้ำน้ำ
อย่าเพิ่งตีนถีบข่อยเด้อ
น้ำน้ำ
กลับกันเด้อพี่น้อง
ไป
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็อยู่หม่องเก่า บ่ต้องตามลงไปส่ง <laughs> อุ้ยทางลงคือสั้นแท้ฝนตกหัวกระเซ้าพี่น้องทางมึนๆ
นี่ อีกแล้ว โอ้ จะเสร็จเอ้ยใคร
เขามันสั้นพี่น้อง
ใครเป็นคน
ต้องเดินทางด้วยความระมัดระวัง เกือบบูดกับนักนักพี่น้อง <laughs> เกือบบูดนัก <laughs> ทางมันสั้น ทางมันสั้นมากเลย ขาลงก็สิบ่ค่อยเมื่อยปานใดพี่น้องเพราะว่ามันเป็นขาลง <laughs> บ่ค่อยได้บิบบืนปานใด ตอนขึ้นก็สิปานรถ10 ล้อบืนภูพู้นล่ะ เซาหาบหาบอยู่ โอ้โหทางลง สมบุกสมบันมาก
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วฮอด ทางออกเฮาแล้ว คลิปนี้เฮาก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้จ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้อง คลิปหน้า จะมาเฮ็ดคอนเทนต์อีหยังให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าติดตามกันเบิ่งเด้อพี่น้อง